ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับมาอยู่ที่บ้านจ่าโบนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นจุด แวะนะครับเป็นจุดแวะพักเพื่อชมวิวนะครับระหว่างทางที่เราเดินทางจากแม่ฮ่องสอนจะไปอำเภอปายนะครับก็จะมีจุดแวะชมชื่อว่าบ้านจ่าโบนะครับ ตรงนี้จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราไป ชมนะครับบรรยากาศ ทิวทัศน์หรือของภูเขานะครับเทือกเขาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี้เป็นจุดชมวิวนะครับบ้านจ่าโบนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับนอกจากมาชมวิวสวยๆแล้วนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ ชายแดนพม่านะครับไปอีกประมาณสัก30 กิโลนะครับก็จะเข้าสู่ประเทศพม่านะครับตรงนี้ก็จะเป็น ชนเผ่า ลาหู่หรือว่าเผ่ามูเซอร์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูวิถีของ มูเซอร์วิถีของลาหู่นะครับ สำหรับบ้านจ่าโบนี่นะครับคำว่าจ่าโบนะครับจ่าก็คือความหมายก็คือเหมือนคำว่านายนะครับโบก็คือ ชื่อคนนะครับหรือว่านายโบนะครับเป็นคนที่มาสร้างบ้านตรงนี้นะครับพอดีว่าตรงนี้จะได้เป็นจุดชมวิวที่ สวยงามนะครับ นี่ครับจะเห็นภูเขานะครับเห็นบรรยากาศของ ภูเขาในอำเภอปางมะผ้านะครับ นี่ครับเราจะเห็นบรรยากาศของท้องถนนนะครับนี่เห็นไหมมีรถจอดเป็นจำนวนมากนะครับ จะแวะมา ชมวิวนะครับชมทิวทัศน์แล้วก็แวะ ทานอาหารนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีโฮมสเตย์มี ที่พักนะครับถ้าใครที่อยากจะพักตรงนี้ก็มีที่พักเหมือนกันนะครับ มีร้านกาแฟมีร้านชามีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็สามารถที่จะเดินชมวิวได้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมก็ให้เห็นบรรยากาศของ ถนนนะครับ ซึ่งเป็นวิถีของชาวลาหู่หรือว่า ชาว มูเซอร์นะครับ ก็จะมีสินค้าที่ระลึกนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้านะครับประจำถิ่นท้องถิ่นนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นชุดชาวเขานะครับที่เรารู้จัก ของเผ่ามูเซอร์เผ่าลาหูนะครับมีกระเป๋าสะพายนะครับ สวยงามความเป็นเอกลักษณ์ของ เผ่า ลาหู่นะครับ ก็คือบ้านไม้ขัดแตะนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เคยอยู่มาสมัยเป็นเด็ก แต่ว่าผมไม่ใช่เผ่าลาหู่นะครับ ผมอาจจะเป็น จาก คนลาวทางฝั่งอีสานนะครับ แต่ว่าก็จะใช้ไม้ไผ่ขัดแตะเช่นกันนะครับ ในการสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ เมื่อประมาณสัก 30-40 ปี 50 ปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับบ้านจ่าโบนี่นะครับ ก็จะเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ภูเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขา ปูนนะครับเขาหินปูนนะครับนี่ครับจะทั้งซ้ายและขวานะครับเนี่ยผมจะให้เห็นนะครับ เป็นหน้าผานะครับ เป็นเขาหินปูน นะครับ ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ มาสั่งกาแฟนะครับ กาแฟร้านนี้รู้สึกจะว่าเป็นที่ นิยมนะครับ ยอดนิยมนะครับ ก็มีเมนูก็มี หลายอย่างนะครับ นี่ครับ เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่านะครับ คือส่วนใหญ่ก็จะใช้กาแฟในที่ปลูกใน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้นะครับ ก็นี่ครับน้องๆนะครับ ชนเผ่าลาหู หรือว่าเผ่ามูเซอร์นะครับ วิธีของชนเผ่าลาหูนะครับ ก็จะไปเก็บ พืชเก็บอะไรก็นี่ครับ จะมีตะกร้า ใส่ด้านหลังนะครับ สะพายไปนะครับ ช่วงนี้นะครับหลังจาก มีการเปิดประเทศนะครับ เปิดให้มีการท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวมาที่นี้ก็เริ่มมีคนเข้ามานะครับ เริ่มคึกคักนะครับ เห็นได้จากรถจอดนะครับ เป็นทิวเป็นแถวยาวนะครับ นี่ครับ ก็มีรถสปอร์ตนิสสัน GTR นะครับ ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับรูปทรงเหมือนข้าวหลามนะครับ ของภาคกลางหรือว่าของอีสาน แต่ว่าไม่ใช่นะครับของลาหูเขาเรียกว่าหมูหลามนะครับ
ครับ
หมูหลามมันแตกต่างจากข้าวหลามยังไงครับ
หมูหลามกับข้าวหลามข้าวหลามข้างในจะเป็นข้าวครับ แต่ถ้าว่าหมูหลามจะเป็นหมูครับ แล้วก็ส่งเครื่องสำหรับทานกับข้าวอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อเครื่องมีอะไรบ้างครับข้างใน
เครื่องก็ส่งเครื่องเลยครับ ต้นหอมผักชีพริก ตะไคร้
อ๋อ
มะกรูดมะนาวมะนาวยังไม่ใส่ก็ได้ครับเอาไว้เป็นน้ำจิ้ม
อ๋อ ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดใส่ไปก็ครบรสทีเดียวเลยข้างในฮะ
ครับนี่ครับน้องเขาก็บอกสูตรมานะครับหมูหลามนะครับ ใครที่ยังไม่เคยชิมนะครับก็
หมูนี่ใช้เนื้อหมูหรือว่าหมูสับ
เนื้อหมูครับเป็นชิ้นครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จครับต้องรอประมาณกี่นาทีได้กิน
ครึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะได้ทานกันนะครับ ตรงนี้ไม้ไผ่นี้เราเป็นไม้ไผ่อะไรครับที่ทำ
ไผ่ซางครับถ้าเกิดไผ่อื่นทำไม่ได้ครับอย่างไผ่ป้อใหญ่ๆแบบนี้ทำไม่ได้ครับ
อ๋อ
ต้องจะเป็นไผ่ซางเท่านั้นฮะ
ครับไผ่ซางก็จะหาได้ตามภูเขานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับนี่ครับรูปทรงก็เหมือนข้าวหลาม ทั่วๆไปเลยครับ
แต่กระบอกมันจะใหญ่มาก
แต่กระบอกจะใหญ่มากและข้างในจะเป็นหมูชิ้นนะครับ นี่ครับ เป็นข้าวหมูหลามของพี่น้องลาหูนะครับ
ลาหูครับ
ใครที่ยังไม่เคยชิมแม้กระทั่งตัวผมก็ยังไม่เคยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จทันนะครับเดี๋ยวจะกลับมาชิมนะครับ กระบอกเท่าไหร่ครับเนี่ยที่ราคาขายครับ
กระบอกละ100 เดียวครับพี่
กระบอกละ100 เดียวข้างในนี้จะเป็นข้าวเหนียวปกติเหมือนข้าวหลามทั่วไปนี่ใช่ไหมครับ
เป็นหมูหลามแต่ไม่มีข้าวเหนียวครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีเป็นหมู
ครับ
ล้วนๆเลยเหรอครับ
หมูล้วนๆแล้วก็ผสมเครื่องไว้ครับพร้อมทาน
อ๋อครับผมเข้าใจตอนแรกผมเข้าใจว่าจะมีข้าวด้วยแล้วผสมข้างในนะครับเหมือนบะจ่างเหมือนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเป็นหมูกับ
รสชาติกลมกล่อมครับ
เครื่องเทศ
ครับ
แค่นั้นเองนะครับขายแค่100 เดียว
ครับกระบอกละ100 เดียวครับ
นะครับกระบอกใหญ่มากครับ100 เดียวนะครับข้าวหลาม หมูหลามนะครับหมูหลามลาหูนะครับ นี่ครับรออยู่ครับนี่น้องเขาก็ก่อไฟแล้วเตรียมแล้วครับ ครับเอาออกจากกระบอกไม้ไผ่ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
อ่ะเอเอาไหม
ลุงกับป้านะครับซึ่งเขาทำ ถั่วแดงนะครับนี่ครับเป็นถั่วแดงเม็ดใหญ่นะครับเม็ดโตอยู่นะครับถั่วแดงนี้ของ พี่มูเซอร์ดำนะครับคุณลุงคุณป้านะครับเนี่ยมูเซอร์เผ่ามูเซอร์ดำนะครับ
อาชีพรายได้เหรอ
ครับ เป็นเขาเรียกว่าถั่วอะไรครับ
ถั่วแดง
ถั่วแดงของมูเซอร์ดำเนาะ
ครับ
เม็ดจะใหญ่ๆนะครับ
ครับ
แล้วทำเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะนะครับ
ครับ
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ราคาถังละ500 บาทครับ
อ๋อถังละ500 บาทพอไหม
ไม่พอก็จำเป็นนะครับ
ไม่พอก็จำเป็น ลุงนอกจากเป็นมูเซอร์ดำยังอู้คำเมืองได้นะครับได้แหมน้อย <laughs> นะครับก็นี่ครับเป็นวิถีของพี่น้องมูเซอร์ดำนะครับซึ่งทำเกษตรกรทำถั่วแดงนอกจากถั่วแดงแล้วมีทำอะไรบ้างครับ
จับถั่วแดงนี่เป็นอาหารครับ
เป็นอาหารแล้วมีทำอย่างอื่นไหมครับ
ทำได้ครับ
อ๋อ มีอย่างอื่นมีอะไรบ้างที่ทำอยู่
ถั่วดำ
ถั่วดำอ๋อถั่วดำข้าวโพดถั่วแดง
สามอย่าง
ครับนี่พอทำเสร็จแล้วนะครับก็จะมาเอาเปลือกออกแล้วก็จะมาตากแดดนะครับเพื่อ สกัดความชื้นออกไปใช่ไหมครับไม่ให้มันชื้นก็จะมาตากแดดแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพ่อค้าจากในเมืองนะครับจากแม่ฮ่องสอนจากกรุงเทพจากเชียงใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมาซื้อนะครับก็ ถังนี้เท่าไหร่ครับถังนี้
500ครับ
เนี่ยนะครับถังนี้หรือปิ๊บนี่นะครับถังนี้500 บาทนะครับ วันนี้เราก็มาดูวิถีของพี่น้องมูเซอร์ดำนะครับ
ไม่ใช่ เขาเป็นคนดอยเนาะ
ครับเป็นคนดอยแต่ว่าขยันขันแข็งนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับคุณลุงคุณป้าครับขอบคุณมากครับครับครับขอบคุณครับ ครับนี่ครับจากร้านค้านะครับก็เดินมาเรื่อยๆนะครับก็มาถึง นี่ครับน่าจะสุดถนนที่สามารถที่จะ ซื้อของหรือว่าร้านค้าแล้วนะครับ เดินต่อไปก็ ยังเป็นชุมชนอยู่นะครับแต่ว่าจะไม่มีร้านค้าแล้วจะ มีโรงเรียนนะครับมี สถานที่ทำการทาง ราชการนะครับ นี่ครับรถก็ลงมา ก็ยังมีดอกไม้สวยๆนะครับภูเขาโอบล้อมด้วยภูเขาหินปูนนะครับ บ้าน ไม้ไผ่ขัดแตะนะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ นี่ครับบ้านไม้ไผ่ขัดแตะเป็นโฮมสเตย์มีให้พักบ้างนะครับสำหรับใครที่ขึ้นมาแล้วอยากจะพักอยากจะ อยู่แบบ ใช้ชีวิตแบบวิถี ลาหู่หรือวิถีของ พี่น้องมูเซอร์นะครับก็มีโฮมสเตย์มีห้องพักไว้บริการนะครับ นะครับก็ผสมผสานนะครับระหว่าง บ้าน สมัยใหม่นะครับกับร้านค้า ไม้ไผ่ขัดแตะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบ้านจ่าโบนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดไม่ได้เปิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผนที่บ้านจ่าโบนะครับ ขึ้นมา มีธนาคารข้าวนะครับแต่ว่าวันนี้ปิดอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น วันเสาร์นะครับ ที่ของ ชาวมูเซอร์ดำหรือว่าชาวลาหู่นะครับก็จะมีเลี้ยง ไก่นะครับเลี้ยงหมูนะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นลานบ้านก็ให้ดูเลี้ยงไก่ก่อนนะครับส่วนบ้านนะครับก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่ ขัดแตะนะครับบ้านไม้นะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ไผ่ขัดแตะนะครับยังเป็นวิถีดั้งเดิมอยู่นะครับแต่ว่าก็ผสมผสานนะครับก็ ถ้าอยู่ติดถนนเป็นร้านค้าก็อาจจะมีบ้านปูนให้เห็นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็น ไม้หรือว่าไม้ไผ่ขัดแตะนะครับ ไม้ไผ่ที่นี้จะหาง่ายนะครับ อยู่ในป่าในเขาก็หาได้นะครับ ก็ยัง วิถีของ บ้านจ่าโบนะครับ ก็ยังคง ผสมผสานนะครับ เมื่อกี้คุยกับเด็กก็ อาจจะมาอีกเจนหนึ่งนะครับ เล่นโทรศัพท์มือถือเล่นเกมนะครับ แต่ว่ารุ่นปู่รุ่นย่าก็อาจจะไปเขาเรียกว่า ปอกถั่วนะครับ ทำยังใช้วิถีดั้งเดิมอยู่เด็กรุ่นใหม่ก็จะมีโอกาสได้ไปเรียนหนังสือนะครับ ได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ
อุ้ยแต่ลมข้างบนเย็นเย็นว่ะ
คนละ400รวมอาหารเย็นหนึ่งมื้อ
เพราะว่ามันไม่มีอาหารนะเป็นเรานะไอหมูเนี่ยแหละเราจะซื้อหมูเนี่ยแหละกินข้าวเหนียว <laughs> จกแป้งทุกวันเลย เขาชื่อเพราะเลยนะโฮมสเตย์เขาชื่อโฮมสเตย์รัตนา
โบนะครับแม่ฮ่องสอนถ้าอยากจะสัมผัสชีวิตของ มูเซอร์ดำหรือว่าลาหูนะครับนี่ครับจะมีโฮมสเตย์นะครับ แบบ วิถีดั้งเดิมนะครับของ ลาหูนะครับจะเป็นบ้านเนี่ยครับเป็นโฮมสเตย์ ไม้ไผ่ขัดแตะนะครับ ตรงนี้เขาที่เขามาสร้างอยู่ ตรงนี้ก็คนที่จะมาพักนะครับพอพักเสร็จก็จะได้มองมา โอ้มีก็จะมีนอกชานนะครับออกมาก็จะมองเห็นนะครับวิวหลักล้าน เป็นภูเขาที่อยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับก็จะเห็นเป็น โฮมสเตย์นะครับก็จะมีอยู่นั่นนะตามไหล่เขา เป็นชั้นๆชั้นๆไปนะครับ แต่ละหลังก็ เนี่ยฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ไผ่ขัดแตะเพราะว่าเขาต้องการสะท้อนถึงวิถีดั้งเดิม นะครับวิถีดั้งเดิมก็มีนะตรงข้างล่างก็จะเป็นไร่ข้าวโพดไร่ถั่ว นะก็จะมีไร่ซึ่งทำการเกษตรที่เรามองเห็นไกลๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้อากาศอาจจะร้อนนะครับเพราะว่าผมมาช่วงประมาณ 10 โมง 11 โมงนะครับถ้าตอนเช้าตรงนี้ก็จะเป็นอากาศเย็นสบาย เป็นทะเลหมอกนะครับ นี่ก็เป็น โฮมสเตย์แห่งหนึ่งครับชื่อว่าโฮมสเตย์บ้านรัตนานะครับชื่อเพราะมากนะครับที่จริงผมอยากจะรู้ชื่อ ว่ามูเซอร์เขา จะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ
นี่ไงเจ้าของเขา รัตนาคือเราป่ะ นะ
รัตนานี้ภาษามูเซอร์มีไหมครับ
มีไหมมีภาษามูเซอร์ไหม ไม่ได้ยิน
อ่า ตรงนี้ ถ้าใครพักตรงนี้นะครับ ถือว่าได้เห็นนู่นนะครับ ไม่มีใครแย่งดูเลยครับ ตรงนี้เห็นแบบ พาโนรามาเลยนะครับ